สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนสมัคร Skype นะครับ ก็คือเพื่อนผมเนี่ยสมัคร Skype ไม่เป็น ผมก็เลยจะมาสอนเขาเลย ก็ ถือเป็นโอกาสสอนคนอื่นเลยขั้นแรกเปิดอินเทอร์เน็ตเข้ามาพิมพ์คำว่า Skype ไป นะครับ หลังจากนั้นก็จะเดี๋ยวหาเว็บก่อนแป๊บหนึ่ง เออ เว็บที่ใช้ได้น่าจะเว็บนี้มั้งครับนะ เว็บที่ผมเคยโหลดเนี่ย ครับแนะนำครับถ้าให้ดีนี่มันจะเป็นต้องโหลดของ Softonic ครับ Skype เป็น อะไรที่ดีมากของ Softonic ครับ โอเคครับ คือเราเข้าผิดเว็บครับ ต้องขออภัยด้วยครับเพราะ เน็ตอาจจะช้ากับผมอาจจะเข้าผิดเว็บอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ออกเลย จะขออภัยครับขออภัย เน็ตไม่ดีครับ เออเนี่ยครับเนี่ยครับต้องเข้าเว็บเนี่ยครับ สมมุติถ้าคุณ บางคนอ่านไม่เหมือนกันครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีคำเขียนว่า Skype ดาวน์โหลดนะครับ ให้คุณ คลิกเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวก่อน ไปที่ Connect ใหม่แล้วก็อ่า นับตรงนี้นะครับ ที่ผมชี้เมาส์อยู่ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะ โอเค คลิกเข้าไปเลย เน็ตตอนนี้ก็ดีพอสมควร รอสักพักนะครับ ไม่นานมากครับ โอเคครับ คุณก็รอให้ตรงเนี้ยโหลดเสร็จก่อน ครับ จากนั้นมันจะเห็นเป็นเอ้ย เห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณจะดาวน์โหลด ก็ให้คุณกดโหลดตรงนี้เลยนะครับ ฟรีดาวน์โหลดครับ กดไปครับ รอสักหน่อยครับ เนี่ยของ Softonic นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ จะถามซ้ำ ไม่รู้ถามซ้ำทำไม โอเคครับ แล้วก็ฟรีดาวน์โหลดไปครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็ รอมันสักแป๊บหนึ่งครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย ต้องรอนะครับ นะครับ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณก็หา ที่เซฟเลยครับ Skype Setup หรือคุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ เซฟไปครับ แล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จครับ นะครับ พอโหลดเสร็จใช่ไหมครับ เดี๋ยวอะไร อะไรวะ ได้ยินเสียงแล้ว พอโหลดเสร็จใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ไง โหลดเสร็จ เออ ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวตอนนั้นผมเซฟไปตรงไหนวะ นี่นี่นี่โหลดเสร็จนะครับ จะเข้าตรงนี้ครับ ครับไอ search your your language ผมไม่รู้อ่านถูกก่อนนะ ให้คุณเลือก English เลยครับ เพราะว่าของไทยมันไม่มีแน่นอน ก็กดตรงคลิกตรงนี้ ก็มันถามนี่ใช่ไหมครับ ก็โอเคเลยครับ ก็ con หลังจากนั้นครับ ก็ continue ไปครับ แล้วก็รอให้มันเสร็จนะครับ ครับ แต่บางทีนี้มันอาจจะเหมือนผมก็ได้ในกรณีคือครั้งเดียวอาจไม่เสร็จต้องหลายๆครั้ง ประมาณสองสามครั้งได้ เอ้ยปิดครับ พอหลังจากนั้นเราก็จะสอนวิธีสมัคร Skype เลย เออ นี่ก็ Skype เว็บ Skype นี่หว่าโอเคครับ ต้องรอมันแบบหนึ่งครับ รอมันโหลด ปิดดิ ปิด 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 ไม่เป็นไรโอเคหลังจากนั้นก็มันมีอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ตรงไหนวะ ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด Skype ดาวน์โหลด Skype น่าใช่นะ พอดาวน์โหลด Skype ใช่ไหมครับ เออ มันจะ มันจะมีให้สมัครนี่แหละ ตรงไหนวะ เดี๋ยว ต้องเข้าตรงนี้ ใช่ ขอโทษนะครับ ผมลืมลืม updating Skype ไป ปิด ไม่ปิดวะ ก็ช่างมันครับ ต้องเข้าตรง sign in นะครับ รอรอครับ ต้องรอ ผมต้องรอ เพราะเน็ตผมไม่ดีอ่า จะมาแล้วนะครับครับหลังจากนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีเข้าตรงนี้ครับ ถ้าคุณยังไม่มี เอ่อ username Skype คุณก็เข้าตรง create an account นี่ไปเลย กดคลิกไปซะ <coughs> ไอ้โอเค ต้องรอมันหน่อยครับ รอแป๊บหนึ่ง กรณีที่ท่านใดเน็ตช้าครับ ต้องรอแบบนี้ครับ ขึ้นนี้จะทำนะครับ กรณีที่ท่านใดเน็ตช้าเหมือนผมนะครับ ก็ต้องรอนะครับ อย่าใจร้อนไม่ได้ครับ โอ้ยนี่ก็ช้าเหลือเกิน เอมาแล้ว first name ก็คือชื่อจริงของคุณ คุณจะเขียนเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้น่าไม่ไม่รู้นะภาษาไทยได้เปล่า ผมก็เขียนชื่อจริงผมไป อ่า ก็ไอ้มันซ้ำกันไม่ได้มั้ง ผมก็เขียนเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน โอเค last name ก็คือนามสกุลในกูล็อก email address ก็พิมพ์ไป อีเมลของคุณนะครับ อันนี้กรณีที่ผมใช้อีเมลผมไปแล้วผมก็เขียนอีเมลมั่วมาเอง hotmail dot com แล้วก็ replace email นี่มันใช่รหัสเปล่าวะ เดี๋ยวนะ น่าจะใช่รหัส เอ้ย ไม่ใช่ น่าจะได้ยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ของคุณที่สี่ศูนย์สอง แล้วก็ at hotmail dot com นั่นแหละครับ อันนี้เป็นวันเกิดของคุณนะครับ birthday ครับ ให้คุณเลือกไปเลย อันนี้ผมเอาวันเกิดเดือนจริงของผมนะครับ อะไรครับ อะไรครับ เจ้าอีนะ เดือนนี้เกิด เอาเดือนมั่วๆก็ได้ครับ ของผมเป็นเดือนอะไรเดียว หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โอเค gender คือ อ๋อ เลือกเป็นเพศนะครับ ของผมเป็นผู้ชายก็มาลี มาลี หนูมาลี country นี่มันเลือกไทยแลนด์ให้แล้ว city ก็บาง เอ้ย ตอนนี้กูอยู่เชียงใหม่ แต่กูเขียนเชียงใหม่ไม่เป็นก็บางกอก อือหือ อังกฤษก็มันมีไทยปะวะ เดี๋ยวนะ เนี่ยไทย ผมเลือกไทย เพราะผมเป็นคนไทย ส่วนเบอร์นี่ก็หกหก แล้วก็ แปด อันนี้เป็นเบอร์ผมเลย ไม่ต้องเขียนศูนย์นะครับ เอ้ย เก้า ได้ไงแปดสิครับ แล้วก็รอนะครับว่ามันจะได้เปล่า แล้วก็ไอ้ตรงนี้นี่อะไรไม่รู้ผมเลือกไอ้ช่องแรก Skype Name ก็คือ Skype ชื่อของคุณใน Skype จะเอาอะไรล่ะ ผมก็เอางี้สิครับ fryingmirad ที่ frying กว่า Super Review ดีกว่า นี่เป็นไงเป็นไง ก็ไปกดตรงไหนก็ไม่รู้ อะไรก็บอกว่าไฟ flying super review ครับ แล้วคุณก็รอว่ามันได้ปะถ้าไม่ได้ครับ อืม ยังไงไป กูล็อกเจ็ดนะครับ password ของคุณ ไม่บอกนะครับ คุณต้องเขียนของคุณเอง ตรงนี้เป็นรหัสอะไรของคุณก็ไม่รู้ แล้วแต่คุณจะได้หรือคุณจะไม่ได้ เอ็น ตัวอะไรวะ โอเค ถ้า ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเค ผมไม่ได้อีกแล้ว โอเค ผมพอได้อยู่ A R ใช่ไหม T แล้วก็ C H I โอเค ผมมองไม่เห็นตัว โอ้โห อันนี้มืดทั้ง อ่ะ คุณลองพิมพ์นี้ก็ได้ bling A C K Y อ๋อ L E N ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าครับ แม่งอะไรมึงเล่า เอา password ก็ โอ้ แปลว่าใช้ไปแล้วแน่นอน โอเค ผมก็พิมพ์ไปว่า อะไรอะ ฮะ อะไร โอเคครับ อ้าว เป็นไรอะ Please review permission Thai you สงสัยเอาไทยไม่ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ตอนที่ผมสมัครมันไม่ใช่อย่างนี้นะ กูเอา เออ ยังไงดีวะ อังอังกฤษอะอยู่ไหนอะ อิงตรงอังกฤษอะผมจะเอาอังกฤษก็แล้วกัน โอเคครับ แล้วกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมไม่ได้แค่มันอัดได้สิบนาที ผมก็ เออก็ต้องตัดมา ซึ่งผมก็ได้แล้ว พอได้ไหมครับ คุณก็จะมี username ของตัวเอง จากนั้นปิดปิดมันไปครับ โค้ดไอ้แล้วนี่ก็โค้ดนี่ไป แล้วก็เก็บ Facebook ผมไว้ เออ ไอ้ไอ้นี่ก็อะไรจะเสร็จได้ไป อ่าโอเค ช่างมัน ถ้ามันยังไม่เสร็จ หลังจากนั้นครับ คุณจะเห็นโปรแกรม Skype อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับ ปกติ ปกติ คือของผมนี่กรณีที่ผมมี ไอ ดี นะครับ ปกติมันจะให้ใส่ไป โอเค คุณก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้ครับ นะครับ ถ้าให้ดีคุณต้องไป test เสียงก่อนครับ ครับ กดตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย test เสียง ให้คุณกดตรงนี้ เพื่อ test โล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  สวัสดี สวัสดีเว้ย นี่ครับ ถ้าได้นะครับ สมมติถ้ามันได้นะครับ เห็นไหมครับ ขีดสีเขียวๆเนี่ยมันจะขึ้นมาครับ แต่กรณีบางเครื่องนะครับ อาจจะเป็นเหมือนเครื่องเก่าผมก็ได้ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น เอช ดี Rear Input ถ้าจะพูดได้นะครับ ต้องเป็น d u Talk U Tech เอช ดี Audio Input อะไรครับ อย่างนี้จะพูดได้นะครับ ครับ ต้องมีโปรแกรม Realtek นะครับ ถ้าไม่มีผมแนะนำให้ไปเปลี่ยน Windows เป็น Windows เซเว่น นะครับ หรือคุณจะคอลตรงนี้ก็ได้ มันจะเป็น Echo ส่วนการหาเพื่อนครับ ง่ายๆครับ Add Contact กดตรงนี้ครับ เป็นรูปคนแล้วก็เป็นรูปบวก อ่านว่า Add Contact นะครับ ใครที่ไม่เก่งอังกฤษก็ดูรูปเอา อ่า หลังจากนั้นคุณก็รอไปสักหน่อย เอ้ย เกิดอะไรขึ้น กูไม่อัปเดต ไอ้สัส ไม่อัปเดต ปิดไม่ได้รำคาญเลยครับ เอา search ชื่อตัวเองนะ fryingmirad ใช่ไหมครับ นี่ครับ full name นี่ แล้วก็ถ้าคุณเจอชื่อครับ คุณจะเห็นรูปเขาหรือชื่อเขาตรงนี้ครับ ให้คุณคลิกหน้านี่ไป เห็นไหมครับ พอคุณคลิกเข้าไปครับ ถ้าคุณจะ add เขาเป็นเพื่อน คุณก็ call ไปครับเนี่ยครับ กดตรงตรงนี้ครับ call ไปเลยครับ call ไปนะครับ แล้วก็นะครับ ซึ่งผม call ใส่ตัวเองนะ ผมก็เลยนี่นะครับ เดี๋ยวจะ call ไปหาเพื่อนดีกว่า ขออนุญาตเอาใหม่นะครับ อ่าเอาผมคราวนี้ผมเอาเป็น X Cross ก็แล้วกัน ต้องขอโทษด้วยนะพี่ X Cross ครับ ก็มันจะถ้ามันมีไม่มีคนเดียวมันจะมีห้าวิวอย่างนี้ครับ ครับ เอาไป call มั่วเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะ call ไป เอ่อ เอส อาร์ จี เดี๋ยวรักศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวต้องรอหน่อยครับ จะ call ไปอย่างนี้ อ้าว จะต้องรอหน่อยสักแป๊บนะครับ อ่า ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนี่นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเขาไม่ on คุณจะ call ไม่ได้ แต่คุณกด add ครับ กดตรง add คุณทักเข้าไป ทักว่าอะไรก็ได้บูดและ send request ตรงนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เขาก็จะ และอะไรอย่างนั้นคุณก็ต้องรอให้เขารับเราเป็นเพื่อน โอเคครับ แค่นี้ สวัสดีครับ